สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคนนะครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ วันนี้คุณครูท็อปก็จะมาสอนในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ ครอบครัวเดียวกัน วันนี้คุณครูท็อปก็จะมาสอนในเรื่องของ การศึกษาการสูญพันธุ์ของสัตว์ นักเรียนทราบไหมครับว่า มีสัตว์ชนิดใดบ้างที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ที่นักเรียนพอรู้จัก มีบ้างไหมครับ ถ้ามีก็บอกคุณครูได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ว่า มีสัตว์ชนิดใดบ้าง ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว และมีสัตว์ชนิดใดบ้างที่เป็นสัตว์สงวนนะครับ วันนี้เราก็จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน การศึกษาสัตว์ที่สูญพันธุ์นะครับ สัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วมีสัตว์ชนิดใดบ้างที่นักเรียนรู้จักและไม่รู้จัก สัตว์ชนิดใดที่ใกล้จะสูญพันธุ์นักเรียนรู้หรือไม่ วันนี้นะครับ เราจะมาศึกษา หาความรู้ในเรื่องของสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วคุณครูก็จะยกตัวอย่างมานะครับ เช่นไดโนเสาร์ สูญพันธุ์หรือยังครับ สูญพันธุ์ไปแล้ว ในขอนแก่นเรามีพบนะครับมีขุดค้นพบเป็นโครงกระดูกนะครับไดโนเสาร์ ที่ อำเภออะไรครับ อ่าที่อำเภอภูเวียงนะครับเก่งมากเลยนะครับ มีการค้นพบโครงกระดูกสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว นะครับเป็นร้อยเป็นพันปีนะครับสำหรับไดโนเสาร์ สอง แมมมอธนักเรียนรู้จักแมมมอธไหมครับ ช้างในทวีปแอฟริกา ลักษณะพิเศษก็คือ ตัวใหญ่นะครับ มี งาที่ ยาวและโค้ง ใหญ่มากนะครับ สำหรับแมมมอธก็ได้สูญพันธุ์ไปแล้ว สัตว์กลุ่มนี้นะครับ ได้สูญพันธุ์ไป หนึ่งเกิดจากภัยธรรมชาติ อย่างเช่นไดโนเสาร์ ที่สูญพันธุ์ไปเพราะเกิดจากภูเขาไฟระเบิด ภัยธรรมชาติครับ แมมมอธ ก็เกิดจากการไม่ ขยายพันธุ์หรือการไม่ดำรงพันธุ์นะครับก็เกิดการสูญพันธุ์ขึ้น อันนี้คือเรื่องของแมมมอธนะครับ ต่อมา กูปี มีลักษณะคล้ายควาย และคล้ายกระทิงในตัวเดียวกัน นะครับ สังเกตบริเวณที่เขา น่ากลัวไหมครับ อ่าน่ากลัวมากนะครับ ร่างกายรูปร่างลักษณะของกรูปีนะครับจะมีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะ ใหญ่ นะครับ และก็ได้สูญพันธุ์ไปแล้ว กูปี เป็นสัตว์ที่ค้นพบนะครับในประเทศไทยด้วย ซึ่งตอนนี้ก็ได้สูญพันธุ์ไป เลียงผาก็เช่นเดียวกัน ทุกวันนี้หาไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว อันนี้คุณครูท็อปยกตัวอย่างมา แค่ไม่กี่ชนิดนะครับ ซึ่งสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วมีเยอะนะครับ คุณครูท็อปยกตัวอย่างมาให้เราได้เรียนรู้เป็นการเบื้องต้นว่าสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วมีชนิดใดบ้างนะครับ สัตว์ป่าสงวน นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร ควายป่า เป็นสัตว์ป่าสงวน ทำไมถึงเรียกว่าสงวน เราไม่สามารถไปฆ่าไปทำลายสัตว์เหล่านี้ได้ เพราะมีกฎหมายคุ้มครองชัดเจน เราต้องควรอนุรักษ์ เนื่องจากว่าเป็นสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว เขาจึงเรียกว่าสัตว์ป่าสงวน ควายป่าทุกวันนี้หายากครับ หายากมาก นกเจ้าฟ้าสิรินธรก็เช่นเดียวกันครับ ลักษณะพิเศษของนกเจ้าฟ้าก็จะมีที่บริเวณหางจะมีคู่นะครับ จะเป็นหางที่ยาว ส่วนควายป่าก็จะรูปร่างใหญ่นะครับ มีเขาที่ใหญ่ อันนี้คือลักษณะทั่วไป ต่อมานะครับ สัตว์ป่าสงวน นกแต้วแล้วท้องดำ ท้องดำนะครับ นกแต้วแล้วท้องดำ อันนี้ก็เป็นสัตว์ป่าสงวน ใกล้จะสูญพันธุ์นะครับ หายาก นกกระเรียนก็เช่นเดียวกันนะครับ ทุกวันนี้หายากมาก เป็นสัตว์ป่าสงวน ไม่สามารถเข้าไปฆ่าหรือทำลายได้ และมีอีกเยอะแยะนะครับ ที่เป็นสัตว์ป่าสงวนที่คุณครูท็อปไม่ได้หยิบมาเป็นตัวอย่าง อย่างเช่น ควายทุกวันนี้เป็นไงครับ ใกล้จะสูญพันธุ์หรือยัง บางบ้านก็พบ บางบ้านก็ไม่พบนะครับ เพราะควายทุกวันนี้เป็นสัตว์สงวนเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะฆ่าได้ง่ายๆ มีกฎหมายคุ้มครองนะครับ ถ้านักเรียนมีโอกาสได้เลี้ยงควายนะครับ ให้เราอนุรักษ์ไว้เลยนะครับ ควายไทย ต่อไปก็จะหายากขึ้นทุกทุกๆปีนะครับ เนื่องจากว่ามันจะสูญพันธุ์ ถ้าหากเราไม่ดำรงพันธุ์ไว้ ฉะนั้นแล้วให้เรานะครับ ถ้าหากเรามีโอกาสเราก็ขยายพันธุ์ควายไทยต่อไป อันนี้คือลักษณะนะครับ ของสัตว์ที่เป็นป่าสงวนก็คือใกล้จะสูญพันธุ์ ฉะนั้นแล้วนะครับ นักเรียนนะครับที่ได้เรียนในเรื่องของการสูญพันธุ์ของสัตว์ ไม่ว่าจะเกิดจากเรื่องของภัยธรรมชาติหรือฝีมือมนุษย์นะครับ ก็ให้นักเรียนพิจารณาว่าสิ่งไหนควรทำ สิ่งไหนไม่ควรทำ สำหรับวันนี้นะครับ คุณครูท็อปก็ขอจบการเรียนนะครับ การสอน ในเรื่องของสัตว์ป่าหรือสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ